สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับหลายคนบอกว่าเกจิองค์ไหนมาแรงดูอย่างไร นะครับแล้วก็วัตถุมงคลมาแรงเนี่ยดูอย่างไร แล้วก็มีคนสอบถามว่าจะสร้างพระเนี่ยจะสร้างพิมพ์ไหนดีอะไรดีมีนะครับไม่ใช่ไม่มี นะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็ สร้างตามกระแสกันแล้วคนบูชาเขาก็บูชาตามกระแสนะท่านแปลกไหม นะคือถ้าถ้าถ้าดูแล้วมันก็ไม่แปลกนะที่เขาจะบูชาตามกระแสสร้างพระตามกระแสแต่จริงๆกระแสเนี่ย มันมาแล้วก็ไปฮะนะมาปุ๊บไปมาปุ๊บไปกระแสอยู่ไม่นานนะอยู่ไม่นานแต่ถ้าสร้างพระตามกระแสเนี่ยผมว่านะมันก็ได้เงินนะนะ ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาก็สร้างตามกระแสนะกระแสอะไรมาเขาก็ทำกระแสอะไรมาแต่ต้องไวฮะแต่วงการพระมันไม่เหมือนวงการอื่นวงการอื่นกระแสมาเนี่ยเขาทำแป๊บเดียวเองแต่วงการพระพอกระแสมาเนี่ยพอจะทำเนี่ยมันมันก็ต้องมีการออกแบบมีนะมีเตรียมการมีอะไรก็ใช้เวลานะบางที สองสาม เดือนนะนะ มันเลยทำให้บางทีกระแสไปซะแล้วนะพอพอพระออกเปิดจองเท่านั้นนะกระแสไปซะแล้ว นะอะไรแบบนี้นะแต่กระแสวงการพระถ้ามีเนี่ยก็ก็ค่อนข้างจะยาวเหมือนกันนะอย่างตอนเนี้ยนะเมื่อก่อนเนี่ยกระแสพระเนี่ยมันจะมันจะปลุกยากนะจะขึ้นยากนะเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นบางทีมันก็ก็รู้ช้านะ นะรู้ช้าแต่ปัจจุบันเนี่ยรู้ไวมาก นะอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเขาเกิดอะไรขึ้นที่เกี่ยวกับว่าพระเครื่องวัตถุมงคลเนี่ย ฝ่าจะรู้นะ นะฝ่าจะรู้ต้องไปอ่านหนังสือพิมพ์ตอนเช้าอีกวันหนึ่งนะ ถึงจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันไวมากพอเกิดอะไรขึ้นปุ๊บเนี่ยสื่อออนไลน์ลงทันทีแล้วก็จะมีการตามไปถึงที่กระจายข่าวอย่างเงี้ยนะฮะ มาพูดถึงกระแสเนี่ยเพิ่งมีกระแสอีก สำหรับวัตถุมงคลของหลวงปู่หลิวฮะ เพิ่งมีกระแสนี่แหละ นะครับแต่จริงๆเนี่ยนะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่หลิวเนี่ย ได้รับความนิยมมานานนะครับนานพอสมควรก่อนหน้านี้เนี่ยประมาณปีเนี่ยปีสองปีเนี่ยวัตถุมงคลหลวงปู่หลิวมีการ นะมีการจัดสร้างรูปแบบพญาเต่าเรือนเนี่ยเยอะมาก ท่านดูฮะวัดนู้นก็ทำวัดนี้ก็ทำวัดน้ำก็ทำทำแล้วก็ได้ได้รับความสนใจนะครับพญาเต่าเรือนเนี่ยคนก็บูชากันเยอะเลย นะล่าสุดนี้นะครับมาเกิดเหตุปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะครับนะฮือฮาเหมือนกันนะฮะ กระแสวัตถุมงคลหลวงปู่หลิว มีกระแสมาอีกแล้วครับ นะตอนนี้กลายเป็นข่าวฮือฮานะครับผมถึงบอกว่าที่เขาบอกว่าสายเหนียวมาสายเหนียวมาสายเมตตาไม่ค่อยมาแคล้วคลาดมาคงกระพันมาก็เพราะว่าถ้าเกิดเหตุปุ๊บเนี่ย เขาจะมีกระแสออกมาทันทีแต่เรื่องของโชคลาภค้าขายเนี่ยนะกระแสมันตอบรับอะไรค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะคือเขาประสบความสำเร็จก็จริงแต่เขาไม่ค่อยพูดกันแต่ถ้าแบบนี้เนี่ยเขาพูดทันทีเลยเพราะสื่อไปไปจับแล้วไปทำกระแสหลวงปู่หลิวเนี่ยนะครับนะที่เกิดขึ้นเนี่ยนะเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้นะผมพูดไปเมื่อวานเล็กน้อยนะแตะไปเล็กน้อยแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงถึงตรงนี้กันหน่อย กระแสก็คือว่า กลายเป็นข่าวฮือฮานะครับนะฮือฮาตอนนี้ท่านไปดูเถอะจะมีหลายช่องเขาตามกันอยู่นะตามกันอยู่นะสื่อทุกแขนงก็ ก็นะนำเสนอตรงกันหมดนะครับ นะ มีผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับเขาชื่อคุณชัด ชัดดาพรนะฮะนั้นเป็นนางสาวนะครับนางสาวชัดดาพรสำลิด อายุยี่สิบแปดปีเป็นชาวบ้านหมู่ที่สิบตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับ นะ ติดอยู่ในรถนานกว่าเจ็ดชั่วโมงนะฮะ เพราะว่ารถเนี่ยประสบอุบัติเหตุนะ ตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่ามีมี มีตัวอะไรวิ่งตัดหน้าก็ไม่รู้นะ เห็นเห็นว่าเป็นเป็นตัวเงินตัวทองอะไรเนี่ย <laughs> วิ่งตัดหน้านะครับแล้วปรากฏว่ารถเนี่ยประสบอุบัติเหตุเสียหลัก ตกคลองฮะ รถตกคลองเนี่ยเกิดขึ้นหลายครั้งหลายหนมากท่านจะเห็นนะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ย อุบัติเหตุไม่ร้ายแรงแต่เสียชีวิตนะ รถตกคลองส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นฮะเพราะอะไรทำไมถึงเสียชีวิตเพราะว่าถ้าตกคลองเนี่ยนะครับตกคลองเนี่ยขนาดตกไปรถไม่ไม่คว่ำเนี่ยนะฮะยังเสียชีวิตถ้าตกไปแล้วรถคว่ำเนี่ยโอ้โหนะโอกาสรอดยากนะ เพราะว่านะน้ำถ้าน้ำตื้นก็จริงนะฮะแต่ถ้าน้ำมิดเนี่ยน้ำมิดรถเนี่ย โอกาสที่จะออกจากรถเนี่ยลำบากมาก ชั่วแป๊บเดียวก็นะตกไปแล้วคนช่วยเนี่ยแป๊บเดียวก็เสียชีวิตนะ ไม่ไม่ไม่นานเลยนะถ้ารถตกคลองเนี่ยเราต้องระมัดระวังนะครับถ้าใครเนี่ยขับขับรถเนี่ยถ้าเห็นคลองอยู่ริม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 เนี่ยนะครับท่านขับเนี่ยท่านชะลอหน่อยฮะ เพราะว่ามันเกิดเหตุอะไรได้ท่านเบรกเนี่ยรถปัดหน้าโค้งรถหลุดโค้งหรืออะไรเงี้ยท่านดูหน่อยเพราะแบบเนี้ยอันตรายมากนะอย่างรายนี้เนี่ยนะครับ รายนี้โชคดีนะฮะ ที่เขามาคนเดียวเนี่ยนะโชคดีนะครับแต่เขาติดเนี่ยเขาติดอยู่ในรถเจ็ดชั่วโมงฮะโอ้โห นานมากนะฮะถ้าเป็นเราเราเนี่ยนะครับตกลงไปอย่างนั้นเนี่ยนะฮะแล้วรถนะแล้วเขาบอกว่ามันมีมันมีช่องอยู่นิดเดียวเองนะมันน้ำมันจะมิดแล้วอะนะขึ้นมาก็ ก็มีแค่หายใจนิดเดียวเองอะเจ็ดชั่วโมงอะ อยู่อยู่ในน้ำอะเจ็ดชั่วโมงอะท่านคิดดูแล้วกัน แล้วก็ไม่มีวี่แววว่าจะมีใครมาช่วยได้เพราะว่ามันมืด รอจนรอจนสว่างอะ ปิงเปิงกัดเต็มตัวเลยนะมีปิงปิงดูดเลือดเต็มตัวเลย นะ เขาเหมือนว่าเขารอดตายราวปาฏิหาริย์น่ะไอ้เรื่องนี้น่าจะเป็นปาฏิหาริย์จริงๆนะผมว่านะ คือคือยังเหลือยังเหลือที่ให้ขึ้นมาแล้วหายใจอ่ะ เขาบอกว่านะเขามั่นใจว่าสิ่งที่ทำให้เขารอดตายเนี่ยก็คือ นะเหรียญเต่าที่เขาแขวนอยู่เขาเรียกเหรียญเต่านะฮะ แต่ทั่วไปเนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญพญาเต่าเรือนส่วนเป็นรุ่นไหนนั้นเนี่ย ก็คงต้องไปดูรายละเอียดกันอีกทีนะครับเห็นเห็นมีการพูดกันนะกันอยู่ว่าหลายรุ่นนะไม่รู้รุ่นไหนบ้างอะแต่เป็นวัตถุมงคลหลวงปู่หลิวแน่นอน นะเป็นวัตถุมงคลหลวงปู่หลิว นะครับในคอ นะเขาบอกเนี่ยทำให้รอดตายพญาเต่าเรือน ผมถึงบอกนะผมถึงบอกว่าเหรียญพญาเต่าเนี่ย เป็นเหรียญที่นะท่านเห็นไหมฮะเต่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่อายุยืนแล้วอีกอย่างเนี่ย การประสบอุบัติเหตุลงน้ำเนี่ยเต่าปกติเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะแล้วจริงๆเนี่ยเต่าอ่ะ นะเวลาที่ดำน้ำนะแล้วโผล่ขึ้นมาเขาจะใช้จมูกหน้าขึ้นเงยขึ้นมาแล้วหายใจนี่คล้ายๆอย่างนี้เลยฮะ คล้ายๆอย่างนี้เลย นะคือเขาเขาอยู่ในน้ำเนี่ยนะแต่ว่าจมูกเขาโผล่ขึ้นมาหน้าเขาโผล่ขึ้นมาได้หายใจนิดหน่อยเองอะ เนี่ยรอดตายราวปาฏิหาริย์นะครับนะเขามั่นใจว่าเป็นวัตถุมงคลที่อยู่ในคอ เหรียญหลวงปู่หลิวก็ผมบอกแล้วนะครับนะอุบัติเหตุในประเทศไทยเนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับท่านมีเครื่องยึดเหนี่ยวทางใจหน่อยนะมีวัตถุมงคลไว้นะไว้ติดตัวไว้ในรถแต่บางคนเนี่ยนะผมเห็นนะฮะนะแท็กซี่บางคันหรือหรือรถบางคันเนี่ยนะติดก็เกินไปฮะ นะติดนะเอาพระไปไว้ก็เกินไปผมว่านะมันโอกาสมันมันเกิดอันตรายเนี่ยจะสูงมากที่ท่านเอาไปไว้เยอะขนาดนั้นน่ะนะบางคนเนี่ยเอาไปติดไว้เต็มคอนโซลเลยแล้วที่ติดเนี่ยใช้กาว ใช้กาวกาวติดนะครับท่านรู้ไหมนะพระขนาดใหญ่เนี่ยไม่สมควรไปติดนะครับตั้งแต่ห้านิ้วขึ้นไปเนี่ยที่เป็นโลหะไม่สมควรไปติดเลยนะครับถ้าเป็นถ้าเป็นเนื้อว่านนะเป็นเนื้อผงติดได้ครับอย่างหลวงปู่ทวดเนี่ยบางคนเขาสามนิ้วเนี่ยนะสามนิ้วเนี่ยไปติดแต่ไอ้ไอ้สามนิ้วที่เป็นโลหะไม่สมควรไปติดฮะแล้วยิ่งถ้ามากกว่าสามนิ้วนี่อย่าเลยนะครับมีบางบางบางคันเนี่ยเอานะเอาองค์ใหญ่เนี่ยมากกว่าสามนิ้วหน้าตักสามนิ้วเป็นโลหะเนี่ยไปติดไว้อะ อันตรายนะครับอย่าเลยนะฮะอย่าเลยฉะนั้นเนี่ยนะท่านท่านแขวนเนี่ยอย่างอย่างแขวนแขวนไว้ที่กระจกหลังเหมือนกันไอ้แขวนแล้วเนี่ยแล้วมันห้อยตีกันไปตีกันมาได้ที่เป็นโลหะเนี่ยไอ้แบบเนี้ยเอาออกเถอะ เอาออกเถอะท่านหาวิธีนะถ้าแขวนก็น่าจะเป็นแบบนะเนื้อผงเบาๆอย่างเงี้ยถ้าเป็นโลหะนะครับเป็นโลหะเป็นพระกริ่งหรือเป็นอะไรที่หนักๆเนี่ยแล้วห้อยตีตีไปตีมาเนี่ยท่านเอาออกเถอะท่านอย่าไปไว้เลยนะครับเพราะอะไรฮะไอ้พวกนี้อันตรายฮะแทนที่จะช่วยเราเนี่ยกลับกลายเป็นทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้นมาได้ผมเห็นหลายคันเป็นอย่างนั้นนะฮะเอาไปติดไว้หน้ารถเนี่ยขนาดขนาดหน้าตักนะสามนิ้วก็จริงนะสองนิ้วครึ่งสามนิ้วเนี่ยเป็นโลหะ เป็นโลหะเนี่ยนะครับคือการแปะไว้ที่คอนโซลเนี่ยยังไงก็ไม่อยู่ฮะ นะถ้าชนแรงยังไงก็ลอยยังไงก็ปลิว นะบางบางคนนี่หลุดเอามาโจ๊ะเอาเข้าที่หน้าเลยนะอย่างเงี้ยอันตรายมากนะครับนะอย่างนี้อย่าเอาไปติดเอาติดก็ก็คือถ้าถ้าท่านจะเอาไปติดเนี่ยก็เอาเป็นที่มีเป็นเนื้อผงลักษณะเบาอะไรเงี้ยหรือเป็นพยันพยันเอาไว้ด้านบนพระเนี่ยพกติดตัวนะครับอย่างเงี้ยได้แต่ไอ้ที่มีน้ำหนักเนี่ยผม นะผมขอร้องเลยอย่าเลยนะฮะมันอันตราย ท่านเห็นไหมฮะรถเนี่ยพอเบรกแรงๆเนี่ยนะครับนะขนาดบางทีเนี่ย นะถุงลมยังเอาไม่อยู่เลยอะนะบางคนนี่นะฮะพุ่งออกมานอกรถเลยนะพุ่งออกมาเลยนะครับไม่คาดเข็มขัดนิรภัย อันนี้อันตรายมากนะครับอยากจะบอกอยากจะบอกกันอย่างนี้เตือนกันนะฮะเพราะว่าหลายคนเนี่ยผมเห็นเนี่ยไปนั่งรถเนี่ยอย่างขึ้นแท็กซี่หรือไปนั่งรถของคนบางคนโอ้โหนะพระติดไว้ที่คอนโซลเนี่ยเต็มไปหมดเลย นะแล้วเป็นพระเนื้อโลหะด้วยเอาไปแปะแปะนะกาวสองหน้าเทปสองหน้านะมันไม่อยู่ฮะนะมันอยู่แค่แค่ท่านขับไปเนี่ยมันอยู่แต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุแรงๆเนี่ยมันหลุดลอยออกมาเนี่ยมันยุ่งฮะนั่นนั่นตรงนี้ดูแลกันนะดูแลกันบอกบอกกันเตือนเตือนกันฮะไอ้แบบนี้อย่าเลยเพราะเรื่องยิ่งมีนะผมเห็นมีเนี่ยอย่างพระพุทธชินราชเนี่ยนะครับแหลมเชียนะครับแล้ววางเนี่ยนะฮะเป็นโลหะเนี่ยพอชนปังเนี่ยนะหลุดออกมานี่จิ้มตาจิ้มโอ้โหอันตรายแล้วพอเผลอเนี่ยมันกระเด็นไปหาคนข้างหลังอ่ะนะคนข้างหลังเนี่ยนะเกิดว่าเราเป็นลูกเราเป็นเป็นเมียเราหรือใครต่อใครเนี่ยนะปลิวไปแล้วไปโดนหน้าเขาเนี่ยโอ้โหฮะอันตรายถอดออกเถอะถ้าอย่างนั้นอย่าไปใส่เลยนะฮะเอาให้ใส่ติดตัวหรือเป็นผ้ายันเอาไว้นะเอาไว้ที่นะที่ตรงที่กันนะบังแดดอะไรแบบนี้นะฮะใส่ไว้นะแล้วก็เป็นพระองค์เล็กๆพอนะแต่มีเนี่ยเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจนะครับอย่างหลวงปู่ทวดเนี่ยมีไว้ก็ดีอย่างเนี้ยถ้าใครคิดว่าจะลงน้ำตกน้ำเนี่ยนะมันมันเกิดขึ้นได้เนี่ยนี่พญาเต่าเรือนเนี่ยนะช่วยได้นะฮะเนี่ยพญาเต่าเรือนเนี่ยผมว่านะฮะช่วยเนี่ยอย่างเนี้ย นะหลวงปู่หลิวนี่ท่านท่านมีนะมีวัตถุมงคลที่ดังก็คือพญาเต่าเรือนเนี่ยนะครับนะก็เป็นเป็นกระแสเป็นข่าวเดี๋ยวผมผมคิดว่าพญาเต่าเรือนเดี๋ยวจะต้องมีการสร้างออกมาเนี่ยหลายเกจิอาจารย์จะต้องสร้างพญาเต่าเรือนออกมานะครับ นะพญาเต่าเรือนนะหลวงปู่หลิวนะครับหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองเนี่ยเหรียญพญาเต่าเรือนโด่งดัง นะโด่งดังมากนะครับหลวงปู่หลิว ปันนโกวัดไร่แตงทองอยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับมาดูประวัติท่านนิดนึงนะเพราะว่าเรามาพูดถึงวัตถุมงคลของท่านนะครับท่านเกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปดนะครับเป็นหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ดังแห่งเมืองนะเมืองนครปฐมนะครับส้มโอหวานข้าวสารขาวสาวสวยนี่นะครับซึ่งมีของดีรู้จักกันทั่วประเทศนะก็คือเหรียญพญาเต่าเรือน ปัจจุบันนักสะสมสายตรงนิยมเล่นหาอย่างมาก วัตถุมงคลของหลวงปู่หลิวนะครับเริ่มเริ่มสร้างประมาณปีพศสองพันห้าร้อย ท่านเกิดหรือยังฮะแฟนรายการผมหลายท่านเกิดแล้วนะครับนะเกิดแล้วแต่ตัวคนจัดรายการยังไม่เกิดครับนะผมยังไม่เกิดนะฮะนะเอานะเอาอีกแล้วนะเน็ตมีปัญหานิดนึงนะฮะขอโทษนะฮะเน็ตกระชากไปนิดนึงนะครับตัวผมเองยังไม่เกิดนะฮะผมเกิดสองพันห้าร้อยเจ็ดนะฮะอันนี้นะเริ่มสร้างตั้งแต่สองพันห้าร้อยนะครับสองพันห้าร้อยที่วัดสนามแย้นะฮะ ในยุคแรกๆแล้วเป็นพระประเภทเนื้อผงเป็นส่วนใหญ่นะฮะ โดยเหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกออกที่วัดนี้ในปีพศสองพันห้าร้อยห้า วัตถุมงคลของท่านมีหลายรูปแบบทั้งเหรียญรูปหล่อลอยองค์พระบูชาพระสังกัญจายพระปิดตาส่วนเครื่องรางของขลังก็มีอย่างเช่นตะกรุดคาดเอวจิ้งจกสองหางกันหาชาลีล็อกเก็ตไอแบบเนี้ยนะครับเป็นต้นนะครับท่านมรณภาพเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับรวมสิริอายุเก้าสิบห้าปีพรรษาเจ็ดสิบสี่ครับนะเจ็ดสิบสี่นะฮะนะก็คือนะหลวงปู่หลิวนะครับนะไม่ต้องถามผมนะครับว่า <laughs> อายุท่านเท่าไหร่นะฮะแล้วก็พรรษาเท่าไหร่เพราะว่าใกล้วันแล้วนะพอใกล้วันที่หนึ่งใกล้วันที่สิบหกคนจะต้องสอบถามนะครับเกจิองค์นั้นเกจิองค์นี้อายุเท่าไหร่นะมีพรรษาเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยผมก็ลงให้ท่านดูเรื่อยๆนะฮะเพราะบางคนเนี่ยฝันฮะฝันถึงเกจิองค์นู้นฝันถึงเกจิองค์นี้แล้วก็มาถามผมจริงๆเนี่ยคุณไม่ต้องถามผมก็ได้ search เข้าไปในเน็ตนะก็รู้ฮะแต่บางทีเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปหาเลขเด็ดยังไงก็มาถามผมผมก็เลยลงไว้ให้วันนี้ก็เลยบอกให้เลยว่าเก้าสิบห้ากับเจ็ดสิบสี่ครับ <laughs> หลวงปู่หลิวฮะนะหลวงปู่หลิวนี่นะครับหลวงปู่หลิวนะครับหลวงปู่หลิวนะทำไมเราถึงต้องมาพูดถึงหลวงปู่หลิวเพราะว่านะเริ่มนะเริ่มมีกระแสเนี่ยฮะ เราจะเห็นนะเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยเนี่ยเราจะเห็นกันบ่อยแล้วสังเกตเนี่ยคนที่แคล้วคลาดปลอดภัยส่วนใหญ่จะมีวัตถุมงคลอยู่ในตัวฮะ ก็อย่างนะอย่างที่เกิดรถไฟชนรถบัส มีคนเสียชีวิตนะแล้วมีคนที่รอดตายเนี่ยเขาเล่าด้วยด้วยใจระทึกเลยเขาบอกที่เขารอดตายเพราะว่าเหรียญหลวงพ่อรวยที่อยู่ในคอ หลายคนคิดว่าหลวงพ่อรวยเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ นะที่เด่นทางด้านโชคลาภเมตตาค้าขาย แต่แปลกครับหลายครั้งหลายหลายหนที่มีประสบการณ์กลับเป็น นะแคล้วคลาดปลอดภัยฮะหลวงพ่อรวยฮะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเกจิของเมืองไทยเนี่ย ไม่ได้เก่งเฉพาะ นะเฉพาะเรื่องเรื่องคงกระพันชาตรีนะครับหนังเหนียวแคล้วคลาดปลอดภัยเรื่องของเมตตามหานิยมก็มีนะครับ ก็มีแบบหลวงพ่อรวยแล้วก็เหมือนหลวงปู่หลิวเนี่ย ท่านจะเห็นไหมครับว่าประสบการณ์เนี่ย นะประสบการณ์ของ วัตถุมงคลเนี่ยจะมีการพูดถึงกันค่อนข้างนะค่อนข้างบ่อยนะครับเราเราเนี่ยเราดูฮะตอนเนี้ยเราจับชีพจรได้เลยว่า วัตถุมงคลนะเกจิอาจารย์ที่มีประสบการณ์อย่างนี้อย่างต่อเนื่องเนี่ย เห็นหนึ่งรูปก็คือหลวงพ่อรวยวัดตะโก แล้วก็เห็นอีกหนึ่งรูปนะครับ ฮะ หลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทองนี่แหละครับนี่คือเกจิชั้นแนวหน้าของเมืองไทย ท่านละสังขารไปแล้วนะครับ แต่บารมีของท่านยังช่วยลูกศิษย์ลูกหาได้อยู่ตลอดเวลาเท่าที่เห็นนี่แหละครับท่านเห็นไหมฮะนี่ขนาดท่านละสังขารไปแล้วนะครับหลวงพ่อรวยนะหลวงพ่อรวยเนี่ย บารมีท่านยังนะแผ่ไพศาล ท่านเห็นไหมครับ นะนักร้อง นะก็ได้บารมีจากท่านเห็นไหมนะร้องเพลงให้ท่านนะก็นะวอนหลวงพ่อรวยก็สองร้อยล้านวิวฮะนะอย่างเนี้ยฮะคุณมนแคนแก่นคูณฮะ นะมนแคนเนี่ย เขาจะนะเขาจะออกมาพูดถึงหลวงพ่อรวยด้วยด้วยความชื่นนะชื่นแล้วก็ปิติ ใครๆก็ชื่นใครๆก็ปิตินะครับนะร้องเพลงตั้งเยอะแยะหลายบทเพลงนะฮะ ไม่ยังไม่มีบทเพลงไหนขึ้นสู่สองร้อยล้านวิวเลยนะพอมาร้องเพลงของหลวงพ่อรวยเนี่ยนะขึ้นไปสองร้อยล้านวิวท่านคิดดูอะ ซึ่งเป็นเพลงเนี่ยถ้าบอกว่าเอาเพลงมากางแล้วมาคาดการณ์กันนะครับให้คนนู้นลงความเห็นนะครับว่าถ้า ถ้านำเสนอใน YouTube นะบทเพลงไหนจะ ทะลุได้ถึงสองร้อยล้านวิวไม่มีคนทายถูกอะเชื่อไหมล่ะ ไม่มีใครทายถูกเลย ใครจะเชื่อว่าบารมีหลวงพ่อรวยเนี่ยวัดตะโกจะทำให้มนแคนแก่นคูณขึ้นถึงสองร้อยล้านวิวอะ เป็นผมอะให้ผมให้ผมให้ผมทายนะ ผมก็ว่าไม่ถึง นะครับแล้วก็จะไปแซงเพลงอื่นก็ไม่ได้เพลงอื่นๆเขาก็ดังนะครับเยอะแยะมากมายแล้วบทเพลงที่เกี่ยวกับพระเนี่ยโอ้โหยากตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วยากมาก จะไปโอ้โหจะไปติดหูคนคนจะฟังหรือคนจะเนี่ย สมัยเมื่อก่อนเคยมีสังทองก็เคยร้องฮะนะบทเพลงที่เกี่ยวกับนะเกี่ยวกับพระเกจิเนี่ย เพลงสนุกมันด้วยแต่ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยติดหูนะคนทั่วไปสักเท่าไหร่แต่ว่าคนคนฟังหลายๆคนก็ชื่นชอบนะฮะ เนี่ย มีหลายบทเพลงนะครับ นะอย่างเพลงเนี่ยท่านไปดูฮะแอดคาราบาว ยังไม่ถึงสองร้อยล้านวิวเลยนะครับนะหลวงพ่อคูณเนี่ย ดังมาก เนี่ยท่านเห็นไหมว่า พระเกจิเนี่ยนะครับถ้าศรัทธานะร้องเนี่ยนะอย่างคุณมนแคนเขาร้องด้วยความศรัทธานะครับร้องด้วยความศรัทธาเนี่ยบารมี นะเกื้อหนุน นะสองร้อยล้านวิวได้เงินเยอะนะ <laughs> ไม่น้อยนะครับไม่น้อยนะครับแล้วคนก็ก็นะก็ชื่นชอบมากมายอย่างเนี้ยนะครับนี่คือบารมีของหลวงพ่อรวยวัดตะโกแล้วก็นะแล้วก็หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนครปฐมฮะ นะฮะมาดูนี่ไม่ไกลกันนะฮะ นะหลวงพ่อรวยอยู่อยุธยา นะครับหลวงปู่หลิวอยู่นครปฐมฮะ นี่เขตภาคกลางทั้งคู่เลยแล้วก็เป็นเกจิระดับนะแนวหน้าของเมืองไทยนะแล้วสถานที่วัดไร่แตงทองตอนนี้เขาก็ทำเป็นสถานท่องแดนธรรมนะครับก็มีมีหลวงปู่หลิวมีนะมีพญาเต่าเรือนองค์ใหญ่นะเราก็จะไปเที่ยวหาไปนะไปขอพรอะไรได้นะครับก็ลองลองดูนะครับนะสำหรับท่านที่ชื่นชอบนะชื่นชอบนะวัตถุมงคล ของ หลวงปู่หลิวแล้วก็หลวงพ่อรวยนะครับวันนี้ผมผมให้น้ำหนักกับหลวงปู่หลิว แล้วก็หลวงพ่อรวยหน่อยนะครับเพราะว่าสององค์เนี่ยตอนนี้นะมีประสบการณ์อย่างต่อเนื่องจริงๆฮะ นะประสบการณ์อย่างต่อเนื่องแล้วประสบการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับผมว่า แม่มันมันทำให้ให้คนที่เขารอดตายเนี่ยเขา นะเขา ใจเขานะฮะผมว่านะฮะคือความศรัทธาจะเพิ่มมากขึ้นนะฮะ เพิ่มมากขึ้นแน่นอนเพราะว่าอย่างฮะอย่างที่ รถไฟชนรถบัสอย่างเงี้ยนะครับก็มีคนเสียชีวิตแล้วเขารอดเนี่ยนะครับมันโอ้โหนี่มันมันเฉียดฉิวนะเขาเรียกว่า นะเขาเรียกว่าถ้า ถ้าตามภาษาหนังสมัยเมื่อก่อนท่านเคยดูนะเรื่องโกงความตายอ่ะ นะแบบนี้ก็โกงความตายนะฮะ นะแบบนี้ก็โกงความตายเพราะจริงๆเนี่ยน่าจะตายก็ไม่ตายฮะนะเพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยเหลืออย่างนี้เหมือนกันนะตกลงไปในน้ำเนี่ยเจ็ดชั่วโมงเนี่ย รถนะรถมิดน้ำเนี่ยมีช่องว่างอยู่นิดเดียวที่สามารถจะเงยหน้าขึ้นมาแล้วมาหายใจอ่ะช่องว่างอยู่นิดเดียวอยู่อย่างนั้นเจ็ดชั่วโมงไอ้แบบเนี้ยถ้าบอกว่าไม่ได้โกงความตายเนี่ยไม่ได้เลยฮะ นะอย่างนี้โกงความตายแน่นอนแล้วใครเป็นคนช่วยโกงให้ฮะ น่าคิดนะฮะ น่าคิดนี่ฮะนั้นเขารอดมาเนี่ย ความศรัทธาจะต้องเพิ่มมากขึ้นแน่นอน